ช้างสีชมพูคราวที่แล้วพี่ภูมิพี่เทเอารูปไปนั่นไงลงมาลงมา
มี
ไหนไหนเอาลงมา Angry Bird ยัง
โอ้มี Angry Bird
Angry Bird ก็มีนะครับ ซื้อซี่เปล่าๆมา paint ได้ ครับเสื้อยืดมีขายนะครับผม
พัดจิ๋ว จิ๋วด้วย
ถ้าเป็นครอบครัวหมีแพนด้าได้ เสื้อยืดมีขายข้างใน นี่ผมเสร็จแล้วผมเลยโชว์ไม่ค่อยเยอะ
หน่อวันเนี่ยเย็น
จริง
โอ้ยสวยมากเลยฮะครับผมออกมาเป็นรูปใหญ่เนาะครับ
ครับผม ก็จะมีผ้าตัวโตให้อีกอันหนึ่งนะครับ
อ่า
ผ้าจัมโบ้เลยต้องเด่น เดี๋ยวให้นนท์
โอ้อันนู้นอันใหญ่เลยฮะครับ
เดี๋ยวให้นนท์โชว์
เดี๋ยว
ลูกค้าดูเลย
ครับ เอาประมาณนี้
นี่คือตัวอย่าง
อ๋ออย่างนี้สำเร็จแล้วแต่อันนี้คือที่ร่างเป็นแบบเนาะโอ้เยี่ยมเลย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลย
สวยมากเลยฮะอันใหญ่ฮะอันนี้กว้างเท่าไหร่พี่กว้าง
นี่ 50 นิ้วอะครับ
50 นิ้วโอ้ สุดยอดสุดยอดฮะ
ไว้ผนังโชว์
โชว์ด้วยเอ๊ะขายให้ฝรั่งเขาชอบเนาะ
นี่คือตัวอย่างนะพี่
ตัวอย่างตัวอย่างฮะ
นี่ตรงนี้ยังไม่สิกำลังล่าง
กำลังร่างอยู่ฮะ